โอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอน stream ในแอป DU Recorder นะครับผม มันมีคนถามมาเยอะถามแบบเยอะมาก ทักเฟซส่วนตัวมาถามก็มีนะ ไม่รู้จะตอบไง เพราะทำไม่ถูกเหมือนกันเสร็จ ในวันนี้ให้คนอะอย่างแรกคือคนไปกดลิงก์ใต้คลิปของผมอะลิงก์ใต้คลิปเนี่ย พอกดเข้าไปปุ๊บ รอแป๊บ นะกดเข้าไปมันจะเป็นอย่างเงี้ย ให้คนกดดาวน์โหลดไปเลยให้คนกดดาวน์โหลดไป อ๋อเหี้ย กดดาวน์โหลดไป กดดาวน์โหลดไป พื้นที่มันก็ใช้ไม่เยอะนะใช้29ใช้นิดเดียว พอกดดาวน์โหลดเสร็จให้คนกดติดตั้งไป ก็น่าจะทำเป็นกันแหละพวกเนี้ย เรามาติดตั้งเสร็จ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยกันด้วยนะ เชื่อติดตั้งนานวะ อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้มากับตัวเครื่อง พอติดตั้งเสร็จผมกดเปิดแอปเข้าไป พอคุณกดเปิดแอปเข้าไปปุ๊บมันจะขึ้นหน้าหนึ่งอ่ะมันจะมีเขียนว่าเปิดตัวเลือกอ่ะแต่ผมไม่ได้แคปไว้แคปไม่ได้พอกดเปิดให้คุณกดเปิดตัวเลือกไปนะอันนั้นหน้าจอตัวนั้นมันอัดไม่ได้มันไม่อนุญาตให้อัดหน้าจอ มันจะขึ้นให้กดเปิดอะไรอย่างเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ ขึ้นรูปมันจะมีตัวเปิดปิดให้คุณกดเปิดไปพอกดเปิดไปปุ๊บ ให้คนกดออกมานะคุณโลมาแล้วคุณกดอนุญาตไปเลย3อันอ่ะ ว่าจะอธิบายงงๆหน่อยเนี่ยพออนุญาตไปปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้านี้มา นี่วิธีสอนนะ เนี่ย หน้านี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะสนใจหน้านะรูปฟันเฟืองรูปตั้งค่า มันมีเขียนว่าเปิดใช้งานให้กดเปิดไป เอาเฮียค้างออกมาละ พอกดเปิดใช้งานมันจะขึ้นหน้านี้ให้คนหาแอป DU แล้วก็กดเปิดไป เปิดอนุญาตแล้วก็กดออกมา อีกอันนึงก็ทำเหมือนกันเลยนะ อ้าวเชี่ยโหลดนานเหรอ ไม่ใช่ให้เนี่ยหา FDU อีกอัน แล้วก็กดเปิดแล้วกดออกมา อันนี้ก็ ทิศทางของวิดีโอ ส่วนใหญ่อะ ถ้าคุณอัดคลิปแนวตั้งคุณก็เปิดเป็นแนวตั้งแต่ของผมมันอัดแนวนอนก็เปิดแนวนอนดีกว่า อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งมันนะไม่ต้องไปยุ่งอ่ะ ให้ถ้าคุณจะ stream จริงก็มาเปิด ไม่มาปิดอะไรวะ เนี่ยลายน้ำให้คุณกดปิดมานะ แอปนี้เป็นแอปฟรีนะไม่ต้องเสียตังค์อะไรเลย แล้วก็ ตัวไหนวะการ stream สดเนี่ยนะ ลายน้ำที่ปรับแต่งได้สำหรับการ stream สดนะคุณกดเข้าไปกดเปิด สำหรับคนที่อยากเพิ่มลายน้ำบนหน้าจอนะ แล้วกดไปหารูปมา ไหนวะ อ๋อเสียงรถผ่านจบแล้ว นะ วางเสร็จแล้วกดตกลง อันนี้ก็ เป็นมันเหมือนเป็นกรอบอะคุณกรอบ stream อะนะ เห็นปะ แต่ผมจะไม่ใส่นะผมไม่ใส่ อันนี้เป็นข้อความ โอเคไปอันต่อไป นะของผมก็ไม่มีแล้วจะเปิดให้ดู ว่ามีแค่เนี้ย โอเค อย่างต่อไปที่เราไปทำคือกดพิธีการตั้งค่าการตั้งค่าของเครื่องเราอะ ไม่ใช่การตั้งค่าแล้วหาคำว่าแอปอะไรวะ มากดที่จัดการแอปนะ ไม่รู้ของเครื่องคนอื่นจะเป็นของผมหรือเปล่า แล้วก็หา DU นะ DU Recorder App ดาวน์โหลดมา แล้วกดนี่นะเริ่มต้นอัตโนมัติตัวนี้นะ กดเปิดไปสองอันเลย กดดู ก็อันที่สองนะกดอันที่สองเลยการอนุญาตแอปเนี่ย กดไป แล้วกดเปิดให้หมดเลย อะไรวะอ๋อหน้านี้มันขึ้นมาอย่างนี้ครับมันเยอะมากเลยให้กดอันที่สามนะกดอันที่สาม กดอันที่สามกดอะไรกด เปิดให้หมดเลย นะกดเปิด อันที่สองนี่มันเข้ามันไม่แบบนี้ไม่ได้นะ ให้คุณกดอันที่สองไว้ก็กดเปิดให้หมดเลยมันจะไม่ให้เปิดอยู่อะ เมื่อกี้เข้าไปแล้วมันหลุดอัดใหม่ แล้วก็การแจ้งเตือน โอเคเปิดให้หมดนะให้มันเปิดให้หมดอะ แล้วก็กดออกมา เหี้ยแอป DU กูหลุด พอกดออกมาคุณก็กดเข้าแอปมาใหม่อ่ะ อ้าวเชี่ยไปเอาแป้งมาทำไมมันนะ เนี่ยแล้วคุณก็กดไปที่ไลฟ์สำหรับคนที่จะ stream นะอันนี้คือบันทึกอันแรกคือบันทึกอันที่สองคือการตั้งค่าอันที่สามคืออะไรไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกัน อันที่สี่คือไลฟ์ก็กดไปที่ไลฟ์ สำหรับคนจะ stream นะ อันนี้ stream ได้ไหนเนี่ยผม YouTube ก็อาจจะอธิบายงงๆเลยนะ งงๆเพราะผมไม่ค่อยจะพูดเนี่ยมันก็ให้คุณเลือกบัญชีไป บัญชี YouTube ของคุณ นี่แล้วก็กดตกลง ตามผมนะทำตามผมไปหมดทุกอย่าง แล้วก็จะงงๆหน่อยถ้าผมอ่ะก่อน แล้วกดอนุญาต เนี่ยมันจะขึ้นหน้านี้มาให้ ให้ผมกดอันแรกกดอันแรกก่อนอันแรกก่อนรูปฟันเฟืองอ่ะ ความละเอียดของถ่ายทอดสดของผมก็700นี่ค่าหน่วงเวลาของ stream คุณจะของผมมันปรับเป็นน้อยมากอะมันก็จะไม่ค่อยรีเลยอะ แต่ ปกตินี่คือประมาณไม่รู้กี่วิแต่ เวลาน้อยมากผมก็ไม่รู้แต่ผมปรับไอ้แบบนี้อยู่อะค่าเวลาหน่วงเวลาน้อยมากแต่ถ้าคนเน็ตไม่ดีก็ปรับปกติไปนะคนเน็ตไม่ดีสำหรับคนเน็ตไม่ดีก็ปกติ ของผมเน็ตมันก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันก็ปรับยังไง แต่ถ้าเน็ตใครไม่ค่อยดีจริงๆก็400 400ไป 480ภาพอะ ตัวเปลี่ยนเสียงนี่คือไม่เคยใช้ผมไม่เคยใช้ ตั้งค่าผมของ stream ก็ ที่จริงไม่เข้ามาปุ๊บมันก็จะเป็นหน้าเป็นยังไงบอกไม่ถูกอะ เดี๋ยว อย่างนั้นมันเข้ามาปุ๊บมันก็ใช้เลือกรูปไปนะแต่ผมก็เลือกไปแล้วมันก็จะขึ้นหน้าอย่างเงี้ยให้ ต่อไปก็ตั้งค่าเมื่อ หยุดการ stream ชั่วคราวก็คือปิดจอเนี่ย ผมก็ไปแล้ว นั่น นั่นน่ะถ้ากดครั้งแรกอะถ้ากดต้องกดครั้งแรกมันจะเป็นเงี้ย หารูปอ่ะ แม่งไปกดยกเลิกเฉย กดยืนยันนี่นะ พอคุณตั้งค่าเสร็จมันก็กดออกมาแล้วก็ไปที่ รูปอะไรวะมันคือประแจปะไม่รู้อะ อันนี้การประแจผมไม่เอาการแจ้งเตือน ผมไม่รู้ว่ามันแจ้งเตือนหรือเปล่า อันนี้คือเสียงเมื่อคนกดติดตามแล้ว มันเป็นเสียงหนาไปแล้ว เสียง ไปก็แบบนี้เอาเชี่ย กดการแจ้งเตือนดิ นี่นะ ยาการแจ้งเตือนจะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้นะ แล้วแต่คนผมก็อธิบายไม่ถูก การบริจาคนี่ผมไม่เอาอ่ะมันเป็นข้าวเพเผานะมันไม่ใช่ทัวริส อันนี้มันมีให้เลือกอยู่อะ ผมไม่เลือกแล้วแต่ จะเลือกไม่เลือกกันแล้วแต่ ละ กัน อันนี้คือเป้าหมายก็ ใส่เบอร์มั่ว เป้าหมายก็อ๋อยาวไปแล้ว บนหน้าจอของผู้ stream กดเข้าไป อันนี้ผมก็จะปิดนะปิดไอที่เป็นหลอดเนี่ย ผมจะไว้แค่การแจ้งเตือน แต่แอปนี้มันไม่ค่อยเสถียรนะบางทีมันก็ขึ้นบางทีมันก็ไม่ขึ้นผมลองแล้ว นี่หน้าจอของผู้ชมก็กดเข้าไป เดี๋ยวผู้ชมก็ ประมาณ ไม่รู้อะแล้วแต่กูเลยกูจะปรับอะไรบ้าง เดี๋ยวคุณก็เข้าใจถ้าคุณใช้ไปนานคุณก็จะคล่อง ของผมเองเนี่ย เนี่ยนะเฮียไปกดออกเฉยเลยกู เข้าไปมาเมื่อกี้ไปกดออกเฉย ตรงนี้ก็เป็นรูปโลโก้ช่องนะกลางจอนะ อันนี้ก็แล้วแต่กูเลย แล้วคุณจะใส่อะไร อันนี้เป็นชื่อ stream นะอันนี้คือใต้ stream อ่ะ ที่เป็นพวกใส่ลิงก์ใส่อะไรอ่ะ พอคุณใส่ไปปุ๊บผมจะใส่ไปมั่วๆผมใส่ไปปุ๊บคุณก็กดเริ่ม ไปคุณก็กดอนุญาตหรือกดอะไร พอคุณกดเริ่มไปปุ๊บ ยังไงบอกไม่ถูกอ่ะกันเฮ้ย ถ้าคุณอยากรู้มัน stream ได้เปล่าคุณก็กดส่วนตัวไปกดส่วนตัว ให้คุณกดส่วนตัวกันนะเพราะคุณจะลองอ่ะกดส่วนตัวแล้วคุณก็กดเริ่ม นะคุณกดตกลง นะเฮียเมื่อกี้ นี่นะ จะทำการบันทึกหน้าจอของคุณ มันหน้าจออะไรวะเนี่ยให้คุณกดเริ่มไปเลยกดเริ่มไปปุ๊บมันก็จะ stream ให้กูเลยโอเค เราจะ stream ให้คนเขายังไงอย่าเพิ่ง เนี่ยนะมันก็มีแค่นี้แล้วคุณกดเริ่มไปแล้วก็กดเริ่มต้น อันนี้แล้วก็เสร็จมันก็จะ stream ให้เองเลย ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะไปละ บาย